อ๋อ มึงดูนี่หมู่เดียวครับนี่ ขออนุญาตเก็บเด้อครับพี่น้องเอ้ย หน้าแหล่ครับ สวัสดียามค่ำคืนครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์มาก้านกลางคืนครับ พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่ล้วนๆ เลย มีแต่ดอกงามๆ ครับมื้อนี้ โอ้โห หาบ่ได้แล้ว หน้าแหล่หมู่เดียวครับพี่น้อง น้องดูหู หมู่เดียวครับ หน้าแหล่หมู่แรกครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ พอดีงามเลยหน้าแหล่ นี่อีกครับ ครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็เอิ้นเห็ดตีนต่ำครับ กำลังออกเลยพี่น้อง เห็ดตีนต่ำครับ กำลังออกเลยครับ อันนี้หน้าแหล่ครับ หน้าแหล่สองดอกครับ นี่ก็ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ จูมสวยๆ ครับ หน้าแล้งงามๆ ครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าฝนก็เริ่มเซาแล้วครับ มาผัดเห็นเห็ดละโงกหมู่หนึ่งครับ โงก ดอกเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่นหมู่ดอก ดอกเดียวครับ ครับ อันนี้เป็นเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับ สองดอก ไข่สองดอกครับพี่น้อง ละโงกเหลืองครับ แยกชิ้นส่วนครับพี่น้อง ละโงกขาวบานดอกน้อยดอกนึงครับ แยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ เห็ดไข่ครับ นี่จูมงามอยู่ จูมงามๆ ครับ ไข่จูมงามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อีกจูมหนึ่งครับ ดอกบานครับ จูมน้อยครับ โอ้ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่อีกครับ เสียอย่างเดียวคือฝนตกใส่ครับ เห็ดไข่ก็ได้ โอ้ เสียหายแล้ว ยังจูมงามอยู่ครับ จูมน้อยครับ ทำความสะอาดก่อน ดอกนี้เสียหายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ กับดอกน้อย ดอกเดียว เห็ดไข่น้อยสองดอกครับ สองไข่สวยๆ มีคนสองไข่บ่ ฮะ สองไข่ก็เอา เห็ดไข่อีกครับ โอ้ สองดอกครับ โอ้ เห็ดขาวดินดอกใหญ่ครับพี่น้อง เห็ดน้ำหมากครับ น้ำหมากดอกหนึ่งครับ จูมน้อยครับ เห็ดถ่านดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านก็เห็นแล้วบาดนี้ สองดอกสวยๆ ครับ งามครับพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมากสองดอกครับ เห็ดขาวดินครับ โอ้ ดอกนี่พี่น้อง จูมใหญ่ จูมใหญ่ครับ โอ้ย งามบ่ งามบ่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกจูมหนึ่ง ปาดโธ่ หอมหอม อันนี้เป็นเห็ดขาวดินครับ พอดีจูมครับ นี่จูมน้อยครับ อันนี้เป็นเห็ดไข่ครับ นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ดอกนี้เห็นแต่ไกลเลย <laughs> ผู้ใดที่เข้ามาชมอีสานบ้านกุดบากก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากนำแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ว่าช่วงนี้คลิปก็บ่อยากต่อเนื่องปานใดครับ ดอกบานพอดี เห็ดหน้าแล้ครับ โอ้ หน้าแล้พี่น้องเอ้ย ตอนจูมคือบ่เห็น คือเห็นตอนบานแล้ว จนเปื่อยเฮ้ย โอ้ จูมหนึ่งครับ โอ้ย อันนี้เสียหายจนสิเบิดแล้ว ป๊าด โอ้ย เสียดายดิ ลูกกินจนหมด โอ้ย โอ้ จนคิดจนเหี่ยน บ่ การหามื้อนี้ครับพี่น้อง ก็เป็นเห็ดรวมครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวมครับทั้งหลาย ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ยังเข้ามาให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ สำหรับการหามื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวมครับทั้งหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวซิดก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ